ครับวันนี้เราก็อยู่กันที่เขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งระยะนาศักนะฮะ หมู่บ้านบกกรายอำเภอกระบุรีจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ ครับนี่ก็จะเป็น ทางเข้าน้ำตกนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมน้ำตกนะครับ น้ำตกที่นี่สวยมากครับ ครับชื่อน้ำตกบกกรายนะครับ อ่ะด้วย จะลื่นเล็กน้อยนะครับช่วงนี้ฝนตก ตรงนี้ก็เป็นระหว่างทางนะครับ ลมสมบูรณ์มากครับ ตรงนี้เริ่มเห็นน้ำแล้วครับ ถือว่าเป็น พื้นป่าที่อุดมสมบูรณ์มาก นะครับ มี
ห้อง
ห้องน้ำ นะครับกำลัง
เราที่โอเค
ดูนะครับว่าน้ำตกนี้จะสวยงามขนาดไหนนะครับ โอ้โห น้ำเยอะมากครับ นี่แหละครับน้ำตกบกราย หมู่บ้านบกรายอำเภอกะบุรีจังหวัดระนองนะครับ เป็นน้ำตกที่สวยงามมากๆนะครับณที่แห่งนี้ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวนะฮะเสิร์ชหาได้เลยครับ น้ำตกบกรายนะครับ หมู่บ้านบกรายอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองครับ เดี๋ยวขออนุญาตเล่นน้ำก่อนนะครับ